พี่เอารักมาฝาก เป็นความรักจาก
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
นี่พี่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งด้วยเหรอ ชอบฟังแบบพวกนุ่งสั้นเสมอหู เห็นเรียบๆฟ้าเรียบอะไรเงี้ย
อัลบั้มแรกหล่อเท่เพรียว และตอนนี้เป็นไง
ได้เลย ความอ้วนลดแป๊บเดียวเลยก็กลับมาฟิตครับ
อย่าพยายาม
กูจะเลิกจ้างผมครับ
ใครใครผมอยากได้ระเบิดแบบฮอลลีวูดอะ
ระเบิดเฮียเซ้งอะของจริง
สวยระเบิดระเบ้ออีกแล้ว
คอยรอ เรา รอ
ขายดีๆอย่างเงี้ยทำไมไม่หาเมียมาช่วยทำมาหากินสักคนนึงอะ
ฉันแอบเขียนจดหมายไปหาเขาด้วยนะ
แกเขียนว่าอะไรอ่ะ
ขอเขาแต่งงานอ่ะ
คนงามสามวัยโทไม่เคลียร์คลอ รูปพี่ไม่หล่อ
บรรยากาศมันน่าพาแฟนมานั่งเล่นนะนะ
คนสวย
ถ้าเจอนะครับ
มองอะไร
ลูกทุ่งก็เป็นเพลงอีกแบบหนึ่ง
ผมจะร้องยังไงครูผมไม่เคยร้องลูกทุ่งครับ
สมมุติว่าตอนนี้เจี๊ยบดูคลิปนี้อยู่ เจ้าอยากพูดอะไรพูดไปเลย
ก็ให้สัญญากับเธอไว้
ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลเพียงใด
ฉันก็จะไม่ลืมรักแรกของฉันตลอดชีวิต
ชีวิตเนี่ยนะ
ไม่ใช่ซีรีส์
อย่าไปซีเรียส
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมคัน
ชาตินี้เราสองเราสอง